สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน รายการที่จะพาคุณไปค้นพบแนวทางและแรงบันดาลใจ เพื่อให้เราทุกคนได้ดีขึ้นในทุกๆด้านของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับ ในวันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาพูดคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จและความสุข นั่นก็คือ ความมั่นใจในตนเองครับ คุณเคยรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองบ้างไหมครับ ไม่กล้าพูดในที่ประชุม ไม่กล้าเสนอไอเดีย ไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวความล้มเหลว หรือไม่แน่ใจในศักยภาพของตัวเอง ถ้าเคยแล้วก็คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ เพราะนี่คือสิ่งที่หลายคนต้องเผชิญ วันนี้ผมเลยอยากจะมาแบ่งปันแนวคิดและเคล็ดลับดีๆ จากหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองของผมเกี่ยวกับความมั่นใจในตนเองไปเลยครับ หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า BrianTracy on ThePowerOfSelfConfidence เขียนโดยปรมาจารย์ด้านการพัฒนาตนเองระดับโลก อย่างคุณ BrianTracy นั่นเองครับ คุณ BrianTracy เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการสอนแนวคิดที่เน้นการลงมือทำและเห็นผลจริง และหนังสือเล่มนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาหนทางที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ผมบอกเลยว่าเล่มนี้คือคู่มือที่คุณไม่ควรพลาด หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีลอยๆ แต่เป็นการรวบรวมหลักการและกลยุทธ์ที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริง ในการสร้างและเพิ่มพูนความมั่นใจในตนเองอย่างเป็นระบบครับ แก่นแท้ของหนังสือคือการบอกว่า ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่เป็นทักษะที่เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ ฟังดูดีใช่ไหมครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยว่า หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจบ้าง และเราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร สิ่งแรกที่ BrianTracy เน้นย้ำเลยก็คือ การทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของความมั่นใจในตนเองครับ หลายคนอาจจะคิดว่าความมั่นใจคือการโอ้อวด หรือการเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ ความมั่นใจในตนเองในความหมายของ BrianTracy คือความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันคือการรู้ว่าเรามีศักยภาพ มีความรู้ มีทักษะที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่กลัวนะครับ แต่หมายถึงว่าแม้จะกลัวเราก็ยังเลือกที่จะลงมือทำ แล้วทำไมความมั่นใจถึงสำคัญนักล่ะครับ หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า ความมั่นใจเป็นรากฐานของทุกความสำเร็จครับ ในด้านอาชีพ คนที่มีความมั่นใจมักจะกล้าแสดงความคิดเห็น กล้านำเสนอ กล้าตัดสินใจ และกล้าที่จะรับผิดชอบงานที่ท้าทาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนนำไปสู่การเติบโตในสายงาน ในด้านความสัมพันธ์ คนที่มีความมั่นใจมักจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี กล้าที่จะเข้าหาผู้อื่น และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นได้ง่ายกว่า ในชีวิตส่วนตัว ความมั่นใจทำให้เรากล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะออกนอก comfort zone และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น เพราะเราเชื่อมั่นในตัวเองที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้ พูดง่ายๆ คือ ความมั่นใจเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้เรากล้าขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า นั่นเองครับ และที่สำคัญ BrianTracy บอกว่า การขาดความมั่นใจมักจะเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดที่ฉุดรั้งเราไม่ให้ไปถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญว่าแล้วเราจะสร้างความมั่นใจได้อย่างไร BrianTracy ได้นำเสนอหลักการที่สำคัญหลายข้อครับ ผมจะสรุปหัวใจหลักๆ มาให้ฟังนะครับ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนครับ BrianTracy เชื่อว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมครับ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่นใจครับ เมื่อเรามีเป้าหมาย เราจะรู้ว่าต้องทำอะไรทำให้เรามีทิศทาง มีแรงจูงใจ และเมื่อเราทำตามเป้าหมายเล็กๆ ได้สำเร็จทีละขั้น ความมั่นใจของเราก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี และเราทำได้ตามเป้าหมาย เช่น วิ่งได้ระยะทางมากขึ้น ยกน้ำหนักได้มากขึ้น เราก็จะรู้สึกภูมิใจและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจริงไหมครับ สอง. การพัฒนาความรู้และทักษะครับ นี่คืออีกหนึ่งหัวใจสำคัญเลยครับ เพราะความมั่นใจที่แท้จริง มักจะมาจากความสามารถครับ ยิ่งเรามีความรู้และทักษะในเรื่องที่เราทำมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นครับ BrianTracy แนะนำให้เราเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learner อ่านหนังสือ เข้าคอร์สเรียน ฝึกฝนทักษะใหม่ๆ อยู่เสมอ ยิ่งคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งมากเท่าไหร่ ความมั่นใจก็จะตามมาเองครับ สาม. การเตรียมพร้อมครับ ชัยชนะเกิดจากการเตรียมพร้อม คำพูดนี้ใช้ได้ดีกับเรื่องความมั่นใจครับ BrianTracy เน้นย้ำว่า ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอ การสอบสัมภาษณ์ หรือแม้แต่การออกเดท การเตรียมตัวอย่างดีจะช่วยลดความกังวล และเพิ่มความมั่นใจได้อย่างมหาศาลครับ ลองนึกถึงตอนที่เราต้องนำเสนอหน้าชั้นเรียนสมัยเรียน ถ้าเราเตรียมสไลด์มาดีซ้อมพูดมาพร้อม เราก็จะรู้สึกมั่นใจกว่าตอนที่เราไม่เตรียมตัวเลยจริงไหมครับ การเตรียมพร้อมจะช่วยลดความกังวล และเพิ่มความมั่นใจได้อย่างมหาศาลครับ สี่. การดูแลตัวเองครับ นี่อาจจะฟังดูธรรมดา แต่ BrianTracy ก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพกายและใจครับ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อระดับพลังงาน อารมณ์ และความมั่นใจของเราครับ เมื่อร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส เราก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ครับ นอกจากรากฐานแล้ว หนังสือเล่มนี้ยังให้กลยุทธ์และเทคนิคที่นำไปใช้ได้จริง เพื่อสร้างความมั่นใจในทุกๆวันครับ หนึ่ง. การควบคุมความคิดครับ นี่คือสิ่งที่ทรดพังที่สุดเลยครับ BrianTracy บอกว่า คุณจะกลายเป็นในสิ่งที่คุณคิดถึงบ่อยที่สุดครับ ถ้าเรามัวแต่คิดลบ คิดว่าตัวเองไม่ดีพอ คิดว่าทำไม่ได้ เราก็จะไม่ทางมั่นใจในตัวเองได้เลยครับ เราต้องฝึกที่จะเปลี่ยนความคิดลบ ให้เป็นความคิดบวกทันทีที่รู้ตัว ให้พลังงานกับความคิดที่เสริมสร้างความมั่นใจ เช่น ฉันทำได้ ฉันจะพยายามให้เต็มที่ หรือฉันเรียนรู้ได้ สอง. การใช้เทคนิคการสร้างภาพในใจ ลองหลับตาแล้วจินตนาการภาพตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็นครับ จินตนาการว่าคุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ จินตนาการว่าคุณมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมในสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญ เทคนิคนี้ช่วยให้สมองของเราคุ้นเคยกับภาพความสำเร็จ และทำให้เราเชื่อว่ามันเป็นไปได้ครับ สาม. การลงมือทำ Take action กฎ ห้า วินาที นี่คือหัวใจสำคัญของ BrianTracy เลยครับ คือการลงมือทำทันที คุณ BrianTracy มักจะพูดถึงกฎ ห้า วินาที หรือ the five second rule ของ Mel Robbins ซึ่งเป็นแนวคิดที่ว่า เมื่อคุณมีความคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง ให้ลงมือทำภายใน ห้า วินาที ก่อนที่สมองของคุณจะหาเหตุผลมาขัดขวาง เมื่อเราเริ่มลงมือทำบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน การกระทำเหล่านี้จะสร้างโมเมนตัมและความรู้สึกของความสำเร็จ ซึ่งจะค่อยๆสะสมเป็นความมั่นใจที่แข็งแกร่งขึ้นครับ อย่ารอให้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยทำ แต่จงทำเพื่อสร้างความมั่นใจครับ สี่. การเรียนรู้จากความผิดพลาดครับ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบครับ และทุกคนต้องเคยทำผิดพลาด BrianTracy สอนให้เรามองความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ไม่ใช่ความล้มเหลวที่บั่นทอนความมั่นใจ เมื่อเราพลาดให้ถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง ครั้งหน้าฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้น การเปลี่ยนมุมมองนี้จะทำให้เราไม่จมอยู่กับความเสียใจ แต่กลับแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่ล้ม ห้า. การพูดกับตัวเองในเชิงบวก นี่คือการใช้คำพูดในการสร้างความมั่นใจครับ ลองฝึกพูดกับตัวเองในกระจกทุกเช้าว่า ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันทำได้ วันนี้จะเป็นวันที่ดีของฉัน คำพูดเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่การพูดซ้ำๆ จะค่อยๆ เปลี่ยนโปรแกรมในสมองของเราให้เป็นไปในทางบวก และเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองครับ จากทั้งหมดที่กล่าวมา ผมอยากสรุปข้อคิดและวิธีนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันง่ายๆ ให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ความมั่นใจไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือทักษะ จำไว้เสมอว่าเราสามารถพัฒนาและเสริมสร้างมันได้ตลอดเวลา ไม่ต้องท้อแท้หากรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจในวันนี้ เริ่มจากจุดเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องรอทำเรื่องใหญ่ๆ เพื่อสร้างความมั่นใจครับ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น การตื่นนอนให้เช้าขึ้นทุกวัน การอ่านหนังสือให้จบหนึ่งเล่ม การออกกำลังกาย สิบห้า นาที เมื่อเราทำได้สำเร็จทีละนิด ความมั่นใจก็จะเพิ่มพูนขึ้นเองครับ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ อ่านหนังสือ ฟัง podcast เข้าคอร์สเรียน สิ่งเหล่านี้จะเติมเต็มความรู้และทักษะ ทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น ก่อนตัดสินใจ ลงมือทำทันทีที่คิด อย่าให้ความกลัวหรือความไม่แน่ใจมาหยุดคุณไว้ครับ ตัดสินใจแล้วลงมือทำเลย ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม การกระทำคือสิ่งที่สร้างความมั่นใจที่ดีที่สุด เปลี่ยนวิธีคิด เมื่อความคิดลบผุดขึ้นมา ให้รีบเปลี่ยนเป็นความคิดบวกทันทีครับ ฝึกคิดถึงสิ่งที่เราทำได้ดี สิ่งที่เราภูมิใจ และสิ่งที่เราต้องการจะทำให้สำเร็จ ดูแลตัวเองให้ดี ทั้งสุขภาพกายและใจครับ กินดี นอนพอ ออกกำลังกาย เมื่อเราดูแลตัวเองดี เราจะรู้สึกดีกับตัวเอง และความมั่นใจก็จะตามมาเอง คุณผู้ฟังครับ ความมั่นใจในตนเองคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของเราครับ มันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัด บรรลุเป้าหมาย และมีความสุขกับชีวิตได้อย่างเต็มที่ BrianTracy ได้มอบแผนที่ที่ชัดเจนให้เราเดินตามครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จุดไหนในตอนนี้ ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณเริ่มต้นสร้างความมั่นใจในตนเองตั้งแต่วันนี้ และจำไว้เสมอว่า คุณมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ แค่คุณเชื่อมั่นในมันและลงมือทำครับ ผมหวังว่าบทพูดในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันผมขอฝากข้อคิดที่สำคัญไว้อีกครั้งครับ ชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มต้นที่ตัวเราเสมอ สำหรับวันนี้รายการ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน ต้องขอลาไปตอน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะทำให้คุณ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน สวัสดีครับ